อ่านะครับ ตรงนี้เลยนะครับที่ว่ามันชอบยันนะครับอ่าโหลดตับนักนี่เป็นเลย นี่ก็ถือว่าบ่ยันนะครับ ถอยออกมาบ่ แม่นแต่รถโหลดนี่แนะนำมันคือต้องสองชุดนี้เอา ขัดฝากันนะ
บ่ถ่ายก็ได้อะ
<laughs> โอ้ยอันนี้สิครับ นี่ได้มีสองอันนี้นะครับ ประมาณพันหา
อ๋อพันเฮ็ด
แม่นมีแก่รอเดินหน้าถอยหลังแล้วก็แก้เพลากลางนั่นคือจบเลย
แล้วมันเดินบ่พี่ตอนนี้
อะไรครับ
สองนิ้วนี่มันเดินบ่ คือว่าปกติ
อืม ก็ถือว่าปกติอยู่ไอ้
เนาะ
แม่นเพราะว่าไอ้ก็บ่ได้โหลดหลายแกจะเพลากลางแหละได้ที่แก
ได้ได้ครับได้ถ้าว่าแนวใดก็ถ้าแก้เข้ากลางบ่ได้ก็จังมาใส่ตัวนี้เครื่อง
ครับผม ครับผมได้ครับได้ อ่าสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับช่างเลิมร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับวันนี้มีลูกค้าหนึ่งจุดเก้านะครับ โหลดสองนิ้วอ่าแต่มา มาจัดชุดแก้เพลายันแก้เราเดินหน้าแก้เราเดินหน้านะครับอ่า นี่ครับสองอันตัวนี้คือแก้เพลายันนะครับไอ้ตัวนี้คือแก้ แก้เพลางัดนะครับ ตัวนี้แก้ตกสองสางนั่นเองนี่ครับตัวนี้ ตรงรุ่นนะครับ บ่ได้แปลงใส่ตัวอย่างใดอ่านะครับ ตัวนี้แก้รอเดินหน้าถอยหลังครับตัวนี้ อ่า อ่าถ้าว่าแก้สิเป็นหยังมาเบิ่งครับ ถ้าบ่แก้แล้วมันสิยัดจังซี่นะครับนี่แก้เราเดินหน้าถอยหลัง ยัดจังซี่บานเจ็ดให้ซีลถ่ายเกียร์แตกนะครับน้ำมันเกียร์ซึม อ่าตัวนี้ยังมันเป็นหยังนะครับลูกค้ามาแก้ก่อนอ่าครับตกสองสางนี่ อ่าสองสางมันจะตกลงนะครับเฮ็ดให้เพลาหอนหอนอยู่เลยเนาะอ่า นี่ก็ต้องแก้นะครับอ่าโอเคครับดำเนินการเลย แสลกมันงอไอ้นี่ แสลกมันงออาจจะเปลี่ยนตัวหนึ่ง
ได้ได้ครับ
นะพี่ครับ
โอเคครับ
อ่ากระใส่เซฟทีโร่นะครับแกรอเดินนานนะครับเป็นแผ่นจังสิ นี่ครับสองขางเลย อ่าจะแกตกสองสางนะครับ แกเป้าตกสองสาง อ่านะครับเดี๋ยวก็จะเอาลดลงนะครับว่าเบิ่งครับว่ามัน สียันบ่ อ่ามาเบิ่งครับว่ามันยันบ่
เห็น
โอ้บ่เห็น
อ๋อบ่เห็น
บ่เห็น อ่านะครับ ตรงนี้เลยนะครับที่ว่ามันชอบยันนะครับอ่าโหลดตับนักนี่เป็นเลย นี่ก็ถือว่าบ่ยันนะครับ ถอยออกมาบ่ อ่าจบเรียบร้อยครับบ่มีซีลถ่ายเกียร์แตก อ่ามา อ่าตัวนี้มีเพิ่มเติมเป็นสแลกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่ามันงอนะครับ ตัวนี้ แจ้งลูกค้าไปแล้วว่าสแลกตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะครับอ่าถ้าใครสนใจนะครับ อ่าโหลดโหลดตั้งนักมาแก่เพลายันแก่เราเดินหนานะครับเพลางัดเขาเกียร์บ่ได้นะครับ อ่า หรือสิเขามาใช้บริการก็โทรสอบถามกันครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง ห้า ห้าครับหรือจะเป็นเพจ Facebook นะครับนัดอะไหล่ซิ่งครับผม ขอบคุณครับ